ผู้ว่าโคราชนะครับทำตามคำขอเลี้ยงโต๊ะจีนนักเรียนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตหลังคว้าแชมป์นะครับรายการชิงช้าสวรรค์พร้อมชื่นชมนะครับเป็นต้นแบบของความอดทน ฝึกซ้อมอย่างหนักหลัก ฝึกซ้อมอย่างหนักจนประสบความสำเร็จครับ ที่ห้องศรีนรงค์นะครับโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับ นางโยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนครับจำนวน สิบสี่ โต๊ะ เพื่อแสดงความยินดีกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตหลังคว้านะครับรางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรี ลูกทุ่งเยาวชนระดับมัธยมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการชิงช้าสวรรค์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นการสร้างความยินดีและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมา โดยได้มีการเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนในครั้งนี้นะครับได้มีนางสุภาพรวงศ์สุขศิลป์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตพร้อมด้วยคณะครูเจ้าหน้าที่และนักเรียน นักดนตรีวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตร่วมรับประทานอาหารนะครับพร้อมกันนี้ยังได้มอบแจกนะครับดอกแจกันดอกไม้นะครับเพื่อแสดงความยินดีอีกด้วยครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับลูกหลานเมืองย่าโมที่ตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักตลอด หก เดือน จนสามารถนะครับคว้ารางวัลชนะเลิศมาให้กับจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นผลสำเร็จนะครับเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดและหลังจากการทำงานอย่างหนักของเรานักเรียนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตครับจึงได้สอบถามว่าต้องการอะไรเป็นรางวัล ซึ่งทางลูกหลานนะฮะซึ่งทางนักเรียนที่ได้เข้าประกวดนี้นะครับก็ได้มีการตอบกับผู้ว่าราชการบอกว่าขอให้ผู้ว่านะครับเลี้ยงข้าวสักหนึ่งมื้อครับผู้ว่าราชการจึงได้ทำตามคำขอนะครับโดยการสั่งอาหารแบบโต๊ะจีนไปเลี้ยงเพื่อแทนคำขอบคุณที่ได้ทำเรื่องดีๆให้กับชาวโคราชนะครับได้ชื่นใจ
ครับ
และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจความพยายามที่เกิดขึ้น ถือได้ว่าเป็นต้นแบบของการฝึกซ้อมอย่างหนักการทำงานเป็นทีมและการขยันขันแข็ง